ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หมดหนี้หมดสินสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเรามาดูกันนะครับในเรื่องของเรือนการเงินกันก่อนเลยนะเรือนการเงินเองก็คือชาวราเอ่ออยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่ากระดุมพระกระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะได้ตำแหน่งนิดนะนิดก็แปลว่าน้อยเนาะนะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวอังคารเล็งอยู่นะ เป็นเกษตรส่งผลให้ดาวพระราหูเข้มแข็งปีนี้นะครับเดือนนี้ปีนี้เนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับชาวราศีมังกรก็เรื่องของการเงินการทองนี่จะดีมากเขาเรียกว่ากระดุมพระไปปุตตะก็คือการเสาะแสวงหาต่างๆการทำนู่นทำนี่รายได้สองรายได้สาม มีการคิดจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าก็มีเกณฑ์ที่การเงินการทองจะงอกเงยแล้วการเงินการทองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมแต่งยังไงให้ชาวราศีมังกรนะการเงินเนี่ยปังปุริเยเลยนะเดี๋ยวเรามาดูซินะต้องทำยังไงนะครับ ก็ได้ไพ่พระสุริยานะไพ่พระสุริยานี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ก็คือไพ่พระอาทิตย์เราเนี่ยแหละครับนะเราดูนะคนที่ได้ไพ่พระอาทิตย์เนี่ยจะหมายความว่าการบริหารจัดงานการบริหารจัดการเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนมีการสั่งการแบบเป็นระบบนะครับพระสุริยาสั่งนะครับคนขี่ม้าคนขี่ม้าก็สั่งม้าอีกทีหนึ่งนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็คือพระพระสุริยาก็คือพระอาทิตย์เราเนี่ยนะครับสั่งพระอรุณนะที่เป็นพี่ชายนะของพญาครุฑนะอันนี้เป็นพี่ชายพญาครุฑแต่ท่านมีแค่ครึ่งตัวนะเพราะว่าแม่ท่านเจาะไข่ออกมาก่อนนะแทนที่จะอยู่ครบพันปีนะก็เลยเลยห้าร้อยปีก็เลยโกรธแค้นแม่ก็เลยสาปทั้งแม่ว่าให้เป็นทาสของพญานาคแล้วเป็นเรื่องราวเนี่ยอันนั้นก็ว่ากันไปนะเขาเรียกว่าการบริหารจัดการแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเหมือนกันนะเวลาคุณจะทำเกี่ยวเรื่องของการเงินคุณต้องมีการวางแผนการเงินของคุณเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วคุณจะนึกแล้วมันจะได้คุณต้องคิดว่าคุณทำธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่คุณลงทุนเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่นะขายได้เท่าไหร่วันหนึ่งขายได้เท่านี้พอกินไหมกับค่าใช้จ่ายรายวันนู่นนี่นั่นนะถ้ามันพอก็ ก็โอเคนะอยากจะให้มากก็ต้องมีการวางแผนเพิ่มแต่ถ้ามันไม่พอก็ต้องมีการวางแผนเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนมีการเรียนรู้มีการศึกษาหาข้อมูลจาก YouTube จาก Google นี่หาไปเลยนะครับก็จะส่งผลเนี่ยให้เรื่องของการเงินของของชาวราศีมังกรเนี่ยจะยืนยงยาวนานและและเป็นอะไรที่ได้มาเป็นกอบเป็นกำนะอันนี้คือเป็นการชี้ให้เห็นว่าการเงินของชาวราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จเนี่ยต้องทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะแล้วก็ มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนว่าทำอย่างนี้ได้สิ่งนี้ทำสิ่งนี้ได้สิ่งนั้นอะไรประมาณนี้เลยนะแล้วการเงินของคุณจะดีนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับใบหนึ่งเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะก็ดาวพระจันทร์เนี่ยเรือนความรักเดินทุกราศีอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราออกเป็นคู่บทสรุปเลยว่าถ้าความรักเนี่ยท่านอยากจะชี้ไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นการเตือนชาวราศีมังกร นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ไพ่ ศรีกฤษณะแน่นอนไพ่นี้จะ สำหรับคนโสดก่อนคุณจะได้คู่ครองเกิดจากความสนิทสนมนะคุณจะได้คู่ครองเกิดจากความเข้าอกเข้าใจกันนะบางคนเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความรักนะอาจจะเพิ่งเลิกลามานะแล้วตัวคุณเองเนี่ยเข้าใจปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็เข้าไป เขาเรียกว่าไปให้ความช่วยเหลือไปปลอบหรือไปให้กำลังใจหรืออะไรประมาณเนี้ยนะแต่ผมย้ำนะจะต้องเป็นโสดด้วยกันทั้งคู่นะแบบประมาณว่าเขาอกหักมาแล้วคุณก็มีหลายคนในสต็อกแล้วคุณไปยุ่งกับเขานี่ผมก็ไม่แนะนำนะมันก็จะติดกรรมกันไปนะก็ไม่ควรก็คือไพ่จะชี้เห็นว่านะครับคุณจะได้คู่ครองหรือแฟนเนี่ยเกิดจากความเข้าใจกันนะเกิดจากความสนิทสนมมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะประมาณนี้นะส่วนหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือเป็นแฟนกันอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้สองสัปดาห์นี้ขอให้ คุยกันนะในลักษณะเหมือนกับเพื่อนนะหรือคนที่เข้าใจกันนะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยมีการมีจิตไมตรีที่มีให้กันนะมีมิตรภาพเหมือนเพื่อนฝูงคุยกันน่ะนะมีอะไรก็เปิดใจคุยกันแล้วความรักคุณจะยิ่งแน่นกันเข้าไปนะเหนียวแน่นมากกว่าเดิมอีกทำให้ชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขเหมือนกับคุณได้คู่นะครับที่ดีที่สามารถ ร่วม ชีวิตด้วยกันได้อะไรประมาณนี้จะรู้สึกแฮปปี้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหัวข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของเรือนการงานนะครับเรือนการงานแน่นอนกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเขาเรียกว่ากัมมะ นะครับทับลัคนาส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยโดดเด่นมากเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆนะแล้วก็ดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวเราด้วยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการงานมา ถึงตัวเลยอันนี้ก็ถือว่าหนีไม่ได้เลยนะงานเยอะงานมากแล้วก็งานดกคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานคนที่ กุ้มใจหรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีลู่ทางหรือแนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในลักษณะต่างๆแต่ก็ยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยนะฮะเพราะว่าดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์ยังคงกุมกันอยู่ในราศีมังกรเนี่ยก็มาจากเจ้าเรือนทั้งมรณะทั้งอริมันก็นั่นแหละมันก็จะมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาแต่ผมมองว่าผ่านไปได้นะเอาล่ะก็ถือว่าการงานดีเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมแต่งยังไงให้ดีและก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเอาละนะได้ไพ่สีนะครับ สีดาอืมคือไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าคือไพ่อยู่เป็นด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วเป็นไพ่ที่เข้าใจทุก ทุกทุกทุกบทบาททุกตัวละครของระบบงานของสายงานนะอ่ะสมมติยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับหัวหน้าก็มีบทบาทของหัวหน้ากุ๊กก็มีบทบาทของกุ๊กแม่เด็กเสิร์ฟแคชเชียร์กัปตัน คนเอ่อคือเขาเรียกทุกคนมีบทบาทนะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เข้าไป นะไปเติมไปแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบทุกอันนะสมมติว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของบริหารจัดการที่จอดรถเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปคุยกับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติอาหารนะคุณก็ต้องมีการเทรนงานมีการเอาไปฝึกอบรมมีการสอนอะไรประมาณนี้อ่ะพวกอย่างพวกเด็กเสิร์ฟก็ต้องมีการบริการได้ทำไงให้ลูกค้าประทับใจไม่ใช่ว่าหน้าบึ้งหน้าตึงไม่ไม่ยิ้มเนี่ยเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับแบบว่า เอ่อเข้าไปถึงถึงจุดของปัญหานะแต่ว่าเราไม่ต้องไป ไปแบบเอ่อจี้มากนะครับเพราะไพ่นี้เห็นไหม เรายังคงนิ่งอยู่เรารู้อยู่นะผ้าบางๆที่มองออกไปเนี่ยเหมือนทำให้เรารู้ว่าเออเรายังใส่ใจอยู่นะแต่ไม่ได้จี้ไม่ได้อะไรนะนะครับรู้ก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้นะหรือหรือทำให้เขาเก่งๆในลักษณะต่างๆว่าเอ้ยงานที่คุณทำแต่ละอย่างเนี่ยอยู่ในสายตาของเรานะเราไม่ได้ปล่อยนะไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้นะอะไรประมาณนี้นะก็คืองานจะต้องมีความใส่ใจแต่ใส่ใจแบบไม่กดดันต้องพูดอย่างนี้ละกันนะใส่ใจแต่ไม่กดดันนะครับมีความห่วงใยให้ใครมีปัญหาอะไรก็มาแชร์ความคิดกันมีการแก้ปัญหา อะไรลักษณะต่างๆนะก็จะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ย นะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานตามดวงดาวเลยนะได้อย่างดีเลยและก็ดีเยี่ยมด้วยนะครับนะเอาละนะก็ไพ่ทั้งสามใบนี้นะครับเราเราเรามาดูนะวิเคราะห์นะ คือหนึ่งไพ่พระสุริยาเนี่ยเป็นไพ่การบริหารจัดการแบบเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะไพ่พระศรีกฤษณะเป็นในเรื่องราวของมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน นะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับมีความจริงใจที่ดีต่อกันนะไพ่สีดาชาเนี่ยเป็นไพ่ที่รู้ทุกอย่างแต่อยู่เป็นนะไม่จี้แต่ใส่ใจแต่ห่วงใยไม่ทอดทุระนะไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้แบบ นอกสายตานะแต่ก็ให้อิสระในลักษณะต่างๆนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยได้ด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาล่ะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ